กองทุนส่งเสริมและสนับสนุนศิลปินพิการและผู้ด้อยโอกาสมูลนิธิ Art No Hand นะครับเราได้สร้างผลงานของศิลปินพิการและผู้ด้อยโอกาสขึ้นมานะครับหลายชิ้นแล้วด้วยกันไม่ว่าจะเป็นงานประติมากรรมนะครับงานพระพิฆเนศของคุณเอกชัยวรรณแก้วนะครับงาน เสื้อลายเส้นของคุณนทีคนปากสินนะครับรวมถึง ลายการ์ตูน pop art ของน้องๆศิลปินน้องเต้ชินวัฒน์นะครับเป็นศิลปินด้อยโอกาสอีกท่านหนึ่งนะครับที่เรากำลังพัฒนาสินค้าแล้วก็ออกสู่สาธารณะนะเพื่อให้สาธารณะเนี่ยได้หันมาสนับสนุนส่งเสริมโอกาสศิลปินพิการเหล่านี้ให้ได้มีอาชีพนะครับมีความมั่นคงแล้วก็มีพื้นที่ในการ แสดงผลงานออกสู่สาธารณะครับภารกิจของมูลนิธิ Art No Hand โดยกองทุนส่งเสริมและสนับสนุนศิลปินพิการและผู้ด้อยโอกาสนี้เป็นโปรเจกต์ที่เราตั้งใจที่จะสร้างความมั่นคงให้กับศิลปินพิการและผู้ด้อยโอกาสให้มีพื้นที่มีอาชีพที่มั่นคงแล้วก็มีความสุขในการทำงานศิลปะครับ ในนามกองทุนส่งเสริมและสนับสนุนศิลปินพิการและผู้ด้อยโอกาสโดยมูลนิธิ Art No Hand นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนครับเข้ามาสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสนับสนุนกองทุนหรือสีพู่กันนะครับแล้วก็เฟรมกระดาษอุปกรณ์ศิลปะต่างๆครับที่ท่านพอจะมีกำลังสามารถสนับสนุนมูลที่เราได้นะครับแล้วก็สามารถร่วมปัจจัยนะครับในการส่งเสริมกองทุนนี้นะครับเพื่อให้เราได้ส่งต่อโอกาสให้กับน้องๆศิลปินพิการและผู้ด้อยโอกาสได้มีพื้นที่ในการแสดงผลงานสู่สาธารณะต่อไปครับร่วมกันสนับสนุนมูลนิธิ Art No Hand ด้วยนะครับ